สวัสดีครับ มาดูทวีทรัพย์กันนะครับ ของงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหานะครับ อันนี้ผลของสิบหกกรกฎาคมนะครับ อันนี้ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ เข้าสามนะครับ ตรงนี้เข้านะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ เห็นไหม ใครที่รออยู่นะครับ มาแคปหน้าจอไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้มันเป็นสถิติ วันที่หนึ่งสิงหาคมย้อนหลัง ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ดู แคปหน้าจอไปนะครับนี่นะ งวดที่แล้วงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้านะครับ เข้าสองสี่นะครับงวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยนะ ตรงนี้นะ วันนี้ เก้าหก สี่แปดนะครับ ใครที่รอก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ตรงนี้ งวดที่แล้ว ตรงนี้เข้าแค่เลขเด่นนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ เพชรพหุราช งวดที่แล้วเข้าสองเอ่อสี่สองนะครับ เพชรพหุราช เลขเด่นเขาก็เข้าบ่อยนะครับ ของงวดก่อนนี่ก็เข้าเก้าหนึ่งนะ งวดที่แล้วมาเข้า สี่สองนะครับ ใครที่ติดตามเนาะ ตักบอลตักบอลงวดที่แล้วหลุดนะครับ ตรงนี้เข้านะตรงนี้นะ รุ่นเลขหวยรวยกับรัฐนะ เข้าสองสี่ตรงๆนะครับคน ตรงนี้ก็เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าสองสี่ตรงๆนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เลขเด่นเขาก็เดินดีนะครับจับคู่งวดที่แล้วเกือบเหมือนกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันเลขเด่นเข้าทุกงวดเด้อ เลขเด่นเขาจะเข้าบ่อย นะ ไอ้ร้อนประหลอดแตกเนี่ย เลขเด่นเข้านะครับ เข้าทุกงวดเด้ออย่าลืมเด้อ แล้วก็ สิบเอ็ดมังกร งวดที่แล้วเข้าสองหกนะครับ ส่วนสลากนี่ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว งวดก่อนเข้าเข้าสี่หก รวยออนไลน์งวดที่แล้ว ให้สี่มานะครับงวดนี้ให้แปดนะครับ ชีพจรงวดที่แล้วหลุดนะ ลาภลอยลาภลอยก็หลุดนะครับงวดที่แล้วไม่มีนะ ส่วนรวยโชคเข้านะครับงวดที่แล้วเข้าสองสี่นะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้เข้านะครับงวดที่แล้วรางวัลที่หนึ่งเข้า เลขสามนะครับ เลขท้ายสองตัวไม่เข้านะครับ ตรงนี้ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วเข้า เข้า ตรงนี้ จับคู่เข้านะ สองสี่นะครับงวดที่แล้ว วันนี้มันจะเดินต่อไหม ห้าศูนย์เจ็ดแปด หนึ่งสองห้าเก้านะครับ ฟ้าบันดาลทรัพย์ ฟ้าบันดาลทรัพย์งวดที่แล้ว เข้าไหม งวดที่แล้วเข้าสี่สองนะครับ นี่นะ นี่งวดที่แล้วนะ งวดนี้แปดศูนย์นะครับ วันนี้แปดกับศูนย์ ใครที่รอ เช็คหน้าจอไปเลยนะครับ ลง แคปหน้าจอไปเลยครับ ไปที่รอนะ ของพวกนี้เราต้องตามทุกงวดนะครับ มันถึงจะรู้ว่าเออ ตรงไหนน่าติดตามมั่ง เพราะอันนี้อันนี้ก็ ใน ในอนันตโชคมันก็มีนะ ว่าเราเลขเด่นตรงนี้นะครับ เลขเด่นตรงนี้งวดที่แล้วเข้านี่นะครับเข้าสองนะครับ อ่างวดนี้ให้หนึ่ง แปด ศูนย์สองนะครับ ต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ฟันธงเลขออนไลน์ นี่นะทุกคน จะบอกอะไรให้ นี่นะ สองอาจารย์เนี่ย จับคู่กันได้นะครับ งวดที่แล้วตรงนี้หลุดนะครับ ตรงนี้ก็หลุดนะครับ ครูบาเข้าหกสองนะครับ อันนี้เข้านะครับปราสาทเพชร เข้า สี่สอง อ่าเข้าตัวกลับเนาะ แคปไปเลย ไปไวหน่อยก็ได้นะ ทางเลขเด็ด งวดที่แล้วเข้าสองหกนะครับ ไม่มีสองสี่ ส่วนตรงนี้ มิสเตอร์มันนี่ กับอะไรเนี่ย มิสเตอร์มันนี่งวดที่แล้วหลุดนะครับ ตรงนี้เข้านะครับเนี่ยเลขลับกูแตกเลย งวดที่แล้วเข้า สองสี่สองหกเลยนะครับ เลขไทยตรงนี้ก็เข้าบ่อยนะครับ ตรงนี้นะ งวดที่แล้วเข้าสองหกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ